ผลาญ บทที่200เขาผู้นั้นย่อมหมายถึงเซวียนหลีอยู่แล้ว สองแม่ลูกรู้ดีแก่ใจ เซวียนเพ่ยยักคิ้วกล่าวอย่างโอหัง เขาน่ะหรือจะกล้าหาเรื่องข้า เดิมทีก็ถนัดแต่จำศีลราวกับเต่าหดหัว ช่วงนี้ยิ่งมีคดีความในวังหลวง เขายิ่งทำตัวเงียบเชียบราวกับคนตายเลยทีเดียว เจียงหร่วนได้แต่ยิ้มตอบ นางสังเกตว่าการพูดจาของเซวียนเพ่ยฟังดูก้าวร้าวและมั่นอกมั่นใจ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว เซวียนเพ่ยในตอนนี้เติบโตเป็นหนุ่มน้อย อายุก็มากกว่าเซวียนเพ่ยคนเดิมของนาง เมื่อเห็นเขาพยายามทำตัวเป็นผู้ใหญ่ ก็ทำให้นางรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย แต่เซวียนเพ่ยพูดมาก็มิผิด เซวียนหลีมีนิสัยรอบคอบ หากจะลงมือจริง ก็ไม่กล้ากระทำการอย่างโจ่งแจ้งแน่ เซวียนเพ่ยมองเจียงหร่วน ทันใดนั้น เขาก็ทำสีหน้าเหมือนนึกบางอย่างขึ้นมาได้ ท่านแม่ ท่านมาหาข้าในวันนี้ เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นหรือ เพ่ยเอ๋อ เจียงหร่วนจ้องตาเขาอย่างจริงจัง แม่ถามคำถามสักข้อได้หรือไม่ สักหลายข้อก็ได้ เซวียนเพ่ยหัวเราะเสียงก้อง ฟังแล้วทรงเสน่ห์ยิ่งนัก เจ้าอยากเป็นฮ่องเต้หรือไม่ หลังจากฟังคำถามจบ เซวียนเพ่ยก็ถึงกับตะลึง นานทีเดียวกว่าเขาจะตอบ อยาก ข้าอยากเป็นฮ่องเต้ ดี ตรงดี เขากล้าหาญมากที่ยอมรับกับนางตามตรง เพราะเหตุใด ชาติที่แล้วข้าอ่อนแอ สิ้นใจตายราวกับสุนัขข้างทาง ชีวิตนี้ข้าจะไม่มีวันยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ท่านแม่ ข้าจะเป็นฮ่องเต้ให้ได้ ข้าจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเซียนหลี แข็งแกร่งจนใครก็มิอาจเทียบ มีเพียงวิธีนี้วิธีเดียวที่ข้าจะปกป้องคนที่ข้ารักได้ เขาจบประโยคด้วยการสบตามองเจียงรวน ข้าจะปกป้องท่าน ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็จะได้เป็น เจียงรวนตอบรับเสียงเข้ม เซียนเพ่ยเงียบไป จ้องมองเจียงรวนอย่างสับสน ท่านแม่ไม่โกรธหรือ ที่ข้าทะเยอทะยานฝักใฝ่ในลาภยศสรรเสริญ ของทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ สิ่งใดที่เจ้าอยากได้ ก็จงไปคว้ามา สิ่งใดที่คว้าไม่ได้ ก็ให้แย่งชิง ขอเพียงเจ้าสมปรารถนา แม่ไม่มีปัญหาแม้แต่น้อย เจียงหรวนสบตาตอบเขาอย่างลึกซึ้ง หากแย่งชิงไม่ได้ทำชั่วไม่เป็น บอกแม่ แม่จะทำให้ แม่จะตกนรกแทนเจ้าเอง เสวียนเพ่ยตาร้อนวาบ แทบจะมีหยดน้ำตาร่วงริน แต่เขารู้ว่าตนจะร้องไห้ไม่ได้อีกแล้ว ยามนี้เขาไม่ใช่เด็กน้อย ในวังหลวงแห่งนี้ก็มิใช่ทุ่งหญ้าหรือสวนดอกไม้ที่มีไว้ให้เด็กเล็กเข้ามาเดินเล่น เขาต้องแข็งแกร่ง ในเมื่อท่านแม่สนับสนุนเต็มที่ เขาก็ยิ่งต้องทำให้สำเร็จ ต้องช่วงชิงราชบัลลังก์มาไว้ในมือให้ได้ ท่านแม่ สิ่งที่ท่านอยากได้ ข้าก็จะช่วงชิงมาให้ท่านเช่นกัน เสวียนเพ่ยกล่าวอยู่ในใจ ไม่นานเขาก็ได้ยินเสียงของเจียงหรวนดังขึ้นอีกครั้ง เพ่ยเอ๋อ เจ้าพอจะบอกแม่ได้หรือไม่ ว่าเจ้าเอาราชโองการไปซ่อนไว้ที่ใด เสวียนเพ่ยตกตะลึง มองเจียงหรวนนิ่งงัน ท่านแม่รู้ได้อย่างไร แต่ก่อนเจ้าเป็นฝ่ายรุก ทว่าช่วงนี้กลับเก็บตัวเงียบเชียบ ซึ่งมิใช่นิสัยของเจ้าเลย เจ้าคงไม่ได้มีนิสัยสุภาพขึ้นในช่วงเวลาอันสั้นเป็นแน่ เจียงหรวนนิ่งไปจังหวะหนึ่ง แล้วจึงกล่าวต่อ หลายวันก่อน เซียหลีสั่งฆ่าเกากงกง สาเหตุต้องมาจากเรื่องราชโองการ แม่คิดว่าหากชื่อในราชโองการของฮ่องเต้เป็นเพ่ยเอ๋อของแม่ เจ้าก็คงไม่นั่งเก็บตัวเงียบเหมือนวันนี้หรอก คงเป่าประกาศไปนานแล้ว เสวียนเพ่ยกลืนน้ำลาย คิดไม่ถึงว่าการหวนกลับมาครั้งนี้ ท่านแม่ของเขาจะเก่งกาจขึ้นหลายเท่านัก พิรุธเพียงเล็กน้อย นางก็จับได้ เพ่ยเอ๋อ ในราชโองการนั้นไม่ใช่ชื่อเจ้า แต่เซียหลีเองก็ไม่รู้ ใช่หรือไม่ เจียงหรวนเอ่ยถามเสียงเรียบ เสวียนเพ่ยมองเจียงหรวน เขาไม่อาจโกหกนางได้ จึงพยักหน้ารับ ใช่แล้ว แต่ท่านแม่พูดถูกเพียงครึ่งเดียว เสวียนเพ่ยกล่าวเสียงต่ำ ราชโองการของเสด็จพ่อเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าทรงแต่งตั้งข้าเป็นรัชทายาท แต่ว่าเสวียนเพ่ยกัดฟัน ทรงทำราชโองการไว้สองฉบับ สองฉบับ เจียงหรวนหลับตาลง พึมพำในใจ ฮ่องเต้ก็ยังคงคิดอ่านเหมือนเดิมทุกประการ ทรงทำราชโองการจริงไว้ถึงสองฉบับ ดังที่นางคาดไว้ไม่ผิด แล้วชื่อในราชโองการอีกฉบับเป็นใครกัน คำถามนี้ต่อให้เสวียนเพ่ยไม่ตอบ นางก็พอคาดเดาได้แล้วว่าคนผู้นั้นเป็นใคร แต่เสวียนเพ่ยกลับตอบตามตรง ท่านอ๋องเจ็ดจินอิงเซียวเสา เจียงหรวนพยักหน้า ทุกอย่างกระจ่างแจ้งแก่ใจนางแล้ว แผนการของฮ่องเต้คาดเดาได้ไม่ยาก พระองค์เขียนราชโองการขึ้นมาสองฉบับ ฉบับหนึ่งเขียนชื่อเสวียนเพ่ย อีกฉบับเขียนชื่อเซียวเสา หากว่าเซียวเสาดื้อด้านไม่ยอมรับราชโองการแล้วขึ้นครองราชย์พระองค์ก็ยังมีเซวียนเพ่ยเป็นตัวสำรองแทนทว่าราชโองการฉบับที่มีชื่อของเซวียนเพ่ยนั้นหากไม่คับขันอย่างที่สุดก็ไม่มีทางปรากฏให้ใครเห็นแน่เซวียนเพ่ยนิ่งเงียบไปชั่วครู่จึงกล่าว ท่านแม่ ข้ามิได้จงใจจะปิดบังท่านแต่ว่าไม่รู้จะทำเช่นไรดี เซวียนเพ่ยรู้สึกลำบากใจยิ่งนักการที่ท่านอ๋องเซียวจะได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ส่วนท่านแม่ของเขาก็ได้เป็นถึงฮองเฮามันก็ดีอยู่หรอกทว่าเซวียนเพ่ยกลับบังเกิดความรู้สึกไม่สาแก่ใจตนนักเขาที่สาบานว่าจะปกป้องเจียงหรวนสุดท้ายก็ได้แต่มองดูเจียงหรวนถูกปกป้องโดยเซียวเสาไปเสียอย่างนั้นเดิมทีเซวียนเพ่ยเองก็ไม่ชอบท่าทียียวนของเซียวเสาสักเท่าใดหากว่าท่านอ๋องเซียวได้กุมอำนาจไว้ในมือมีสิ่งใดจะรับประกันว่าท่านอ๋องจะไม่มีสนมเต็มวังแล้วทอดทิ้งท่านแม่ของเขาเล่า เจ้าไม่ต้องกังวลหรอกเจียงหรวนลูบหัวอีกฝ่าย ท่านอ๋องไม่เคยคิดจะเป็นฮ่องเต้ตำแหน่งนี้อย่างไรก็ต้องเป็นลูกของแม่ แม่จะช่วยเจ้า จวนอ๋องจิ่นอิงจะหนุนหลังเจ้าเต็มที่ แม้ในใจจะพอคาดเดาถึงคำตอบเช่นนี้อยู่ก่อนหน้าแต่เมื่อเจียงหรวนกล่าวคำพูดนี้ออกมาจริงๆเซวียนเพ่ยก็รู้สึกตื้นตันจนมิอาจอดกลั้นได้เขาคุกเข่าลงโขกศีรษะคารวะนางอย่างเช่นบุตรคารวะมารดาบังเกิดเกล้า ขอบคุณท่านแม่ ลุกขึ้นเถิดเจียงหรวนยื่นมือเข้าประคองแล้วเอ่ยถาม ที่แม่ต้องการจะรู้ก็คือราชโองการอยู่ที่ใดแล้วคนที่เจ้าจัดวางไว้ให้คอยเป็นหูเป็นตาอยู่ข้างกายฮ่องเต้นั้นเป็นใครกัน เซวียนเพ่ยมักข่าวสารไวเสมอเรื่องราชโองการนี้เขาก็รู้ก่อนใครเขาย่อมต้องมีสายสืบคอยกระซิบบอกเป็นแน่ตอนแรกเจียงหรวนนึกว่าเซวียนเพ่ยได้เกากงกงเป็นพวกแต่เกากงกงกลับเสียชีวิตกระทันหันโดยที่เซวียนเพ่ยยังคงมีสีหน้าไม่รู้เรื่องหากไม่ใช่เกากงกงแล้วเป็นผู้ใด เป็นมู่ซีโหล เซวียนเพ่ยตอบเสียงใส แล้วนางยังรู้ที่ซ่อนราชโองการอีกด้วยเสด็จพ่อทรงไว้ใจนางยิ่งนัก มู่ซีโหล เจียงหรวนตกใจเล็กน้อยมู่ซีโหลเป็นคนของเซวียนเพ่ยอย่างนั้นหรือไม่รอให้เจียงหรวนได้เอ่ยถามเซวียนเพ่ยก็พูดขึ้นก่อน ใต้เท้ามู่ให้มู่ซีโหลเข้าวังโดยที่ใจจริงของนางไม่ยินยอมข้ามีวาสนาได้พบหน้านางครั้งหนึ่ง เมื่อรับรู้เรื่องนี้เข้าจึงรับปากสัญญาว่าจะให้อิสระแก่นางหากนางคอยช่วยเหลือข้าจนได้ขึ้นครองราชย์ นางเชื่อเจ้าอย่างง่ายดายเลยหรือ เจียงหรวนรู้สึกแปลกใจ เดิมทีในสายตาของทุกคนเสวียนเพ่ยเป็นเพียงองค์ชายผู้ถือกำเนิดจากนางในตัวเล็กๆเพียงเท่านั้น เป็นองค์ชายนอกสายตาและไร้อำนาจ เสวียนเพ่ยเพิ่งจะมามีอำนาจเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง เพราะเหตุใดคนอย่างมู่ซีโหลถึงได้ยินยอมพร้อมใจเป็นแขนเป็นขาให้กับเขาได้ คนเรามักมีจุดอ่อน นางก็เช่นกัน เสวียนเพ่ยเอ่ยเสียงเรียบ ขอเพียงเข้าถึงจุดอ่อนนั้นได้ ก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เจียงหรวนถอนหายใจอีกครั้ง เสวียนเพ่ยกล่าวเช่นนี้ ย่อมหมายความว่าตัวเขาเองก็ได้เตรียมการเพื่อชิงบัลลังก์เอาไว้นานแล้ว ยามนี้บุตรชายของนางมิใช่เด็กน้อยผู้อ่อนต่อโลกอีกต่อไป ความแค้นจากชีวิตก่อนไม่เคยจางหายไปจากใจเขาเลยสักวัน แม้จะไม่รู้ว่าเสวียนเพ่ยกล่อมมู่ซีโหลให้ยอมทำงานให้เขาได้อย่างไร แต่เจียงหรวนก็มิได้คิดจะถามต่อ เสวียนเพ่ยไม่ใช่เด็กน้อยที่ต้องให้นางมาช่วยวางแผนอีกแล้ว เขาเรียนรู้ที่จะยืนหยัดด้วยตนเอง นางย่อมต้องยินดี ดี เพ่ยเอ๋อ วันนี้แม่จะขอให้เจ้ามอบราชโองการให้แม่ฉบับหนึ่ง ท่านแม่จะเอาราชโองการไปทำอันใด ทั้งสองล้วนรู้ดีว่าเจียงหรวนหมายถึงราชโองการที่มีชื่อเซียวเสา ราชโองการฉบับนั้นหากปล่อยให้อยู่ในวังต่อไปคงไม่ปลอดภัย เจียงหรวนส่ายหน้า สถานะของเซียวเสาถือเป็นความลับ หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปคงจะยุ่งวุ่นวายกันทั่วทั้งราชสำนัก ถึงตอนนั้นต่อให้เจ้ามีราชโองการอีกฉบับที่เขียนแต่งตั้งเจ้าเป็นรัชทายาท แต่ก็คงมิอาจทำให้ทุกคนเชื่อถือเจ้าได้ กลับกลายเป็นโอกาสที่เซียนหลีจะฉกฉวยเอาผลประโยชน์ไป แล้วท่านแม่คิดอ่านเช่นไร ราชโองการฉบับนั้นแม่จะเอาไปทำลายทิ้งเอง แต่ว่าเซียนเพ่ยรู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าแปลกตรงที่ใด ขณะลังเลอยู่ก็ได้ยินเจียงหรวนกล่าวต่อ จวนอ๋องจิ่นอิงไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะเข้าออกได้ดังใจ องครักษ์จิ่นอีเว่ยทั้งภักดีและร้ายกาจยิ่งกว่าองครักษ์ในวังหลวงเสียอีก การที่แม่มีราชโองการอยู่ในมือ พอคนของเซียนหลีรู้เรื่องนี้เข้า เขาก็จะหันหัวหอกใส่จวนอ๋องจิ่นอิง ราชโองการฉบับที่มีชื่อเจ้าและถูกเก็บอยู่ในวังหลวงก็จะยิ่งปลอดภัยกว่าเดิม หากเป็นเช่นนี้ก็พอจะช่วยประวิงเวลาให้เจ้าได้วางแผนรับมือกับเซียนหลีอีกด้วย เจียงหรวนไม่ให้เวลาเซียนเพ่ยได้คิด รวบรัดตัดความว่า เจ้าจงพาแม่ไปเอาราชโองการตอนนี้เลย ตอนนี้เลยหรือ เซียนเพ่ยให้รู้สึกน้อยใจนัก ท่านแม่ไม่นั่งคุยกับข้าต่ออีกสักหน่อย ได้ราชโองการแล้วก็จะกลับเลยใช่หรือไม่ แม่ยังมีธุระอีกมากนะเพ่ยเอ๋อ เจียงหรวนลูบหัวเขา ยามนี้ในมือเจ้ามีราชโองการถึง2ฉบับ เราต้องอาศัยจังหวะที่ฟ้ายังไม่มืด รีบนำฉบับที่มีชื่อของเซียวเสากลับไปยังจวนอ๋องก่อน จะได้ไม่เกิดเรื่องน่าปวดหัวขึ้น ช่วงนี้เจ้าอย่าได้ทำการบุ่มบามวู่วามเป็นเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดเรื่องใดจงวางใจเฉยไว้ก่อน เอาล่ะ ไปเอาราชโองการกันเถิด ฮ่องเต้เก็บราชโองการไว้ที่ใด มู่ซีโหลรู้ดีที่สุด ในที่สุด ราชโองการ1ใน2ฉบับ ก็อยู่ในมือของเจียงหรวน หลังจากที่เซวียนเพ่ยส่งมู่ซีโหลจากไปแล้ว เจียงหรวนก็ขี้ราชโองการออกอ่าน จากนั้นก็ทอดถอนใจ ฮ่องเต้แต่งตั้งเซียวเสาจริงเสียด้วย ถึงขนาดเขียนอย่างชัดเจนว่าเซียวเสาเป็นบุตรขององค์รัชทายาทหงซีผู้วายชน พันเจียงหรวนก็ฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้ เพ่ยเอ๋อ นอกจากเจ้าแล้ว มีผู้ใดได้อ่านราชโองการฉบับนี้อีกหรือไม่ เซวียนเพ่ยหลุบตาลงพลางตอบ มีเพียงข้าคนเดียว เขาหยุดนิ่งครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถามอย่างลังเล ท่านแม่ ราชโองการฉบับนี้จะนำความยุ่งยากมาสู่จวนอ๋องจินอิงหรือไม่ เดิมทีเขาไม่นึกใส่ใจหรอกว่าจวนอ๋องจินอิงจะตั้งอยู่หรือดับสูญ แต่ตอนนี้ท่านแม่ของเขาดำรงตำแหน่งจินอิงอ๋องเฟย หากเกิดปัญหาร้ายแรงขึ้นกับจวนอ๋อง ท่านแม่ก็จะถูกโยงไปด้วย ยังไม่นับเรื่องลับที่เขาได้รู้ตอนอ่านราชโองการนั่นอีก เจ้าไม่ต้องกังวลหรอกเพ่ยเอ๋อ ปล่อยให้เป็นธุระของแม่เอง เจียงหรวนปลอบลูกชาย พลางจัดแจงเก็บราชโองการลงกระบอกไม้อันหนึ่ง แล้วใส่ไว้ในลังไม้ รวมเข้ากับข้าวของที่ไทเฮาพระราชทานมา ก่อนจะลุกขึ้นเตรียมบอกลา เซวียนเพ่ยนึกแปลกใจที่นางเก็บราชโองการอย่างลวกๆ จึงเอ่ยเตือนอย่างไม่สบายใจ ท่านแม่ เปลี่ยนที่เก็บดีหรือไม่ หากมันหาย ที่ที่อันตรายที่สุด ก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เจียงหรวนยิ้มน้อยๆ เพ่ยเอ๋อ หากเจ้ามีเรื่องใดก็ให้หารือกับท่านอ๋องเซียวก่อนตัดสินใจนะ เจ้าไม่ต้องไปส่งแม่หรอก คนจะได้ไม่ต้องสงสัย จนถึงตอนนี้เซวียนเพ่ยก็ยังรู้สึกว่าเจียงหรวนดูแปลกๆชอบกล แต่จะให้บอกว่าแปลกอย่างไร เขาก็พูดไม่ถูก การที่เจียงหรวนเดินทางมาเยี่ยมเซวียนเพ่ยนั้น มีสายตามากมายนับไม่ถ้วนจับจ้องอยู่ วันนี้เจียงหรวนเข้าวัง หลังจากสนทนากับเซวียนเพ่ยอยู่นาน จึงพากันมาเยี่ยมพระอาการของฮ่องเต้ โดยมีมู่ซีโหลพระสนมคนโปรดร่วมเดินทางไปด้วย การกระทำของเจียงหร่วนทำให้ผู้คนคาดเดากันไปหลากหลาย แต่ก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ เสวียหลียืนอยู่กลางตำหนัก ฟังรายงานจากสายสืบของตนด้วยสีหน้าเคร่งเครียด สายสืบรายงานว่าเจียงหร่วนขลุกอยู่กับเซวียนเพ่ยเป็นเวลานาน จากนั้นทั้งสองก็ไปเยี่ยมฮ่องเต้ด้วยกัน โดยมีมู่ซีโหลติดสอยห้อยตามไปด้วย การกระทำของฝ่ายนั้นสร้างความคิดหนึ่งขึ้นในใจของเซวียนหลี หากจะบอกว่าเก็บราชโองการไว้ที่ใดจึงจะปลอดภัยที่สุด ก็ย่อมต้องกล่าวว่าจวนอ๋องจิ่นอิงอย่างมิต้องสงสัย แม้ขุนนางนับร้อยจะไม่ค่อยเชื่อถือราชโองการที่ปรากฏขึ้นกลางจวนอ๋องจิ่นอิง เพราะที่แห่งนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นจวนอดีตขุนนางกบฏ แต่เสวียหลีย่อมรู้ดีกว่าใครว่าฮ่องเต้ให้ความเชื่อถือเซียวเสามาก และไม่เคยมีใจสงสัยจวนอ๋องจิ่นอิงแม้แต่น้อย เสวียหลีเคยถึงขนาดคิดไปว่าฮ่องเต้ต้องมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับเซียวเสาเสียด้วยซ้ำ แต่สายสืบที่ส่งไปกลับไม่พบความใดสักอย่าง ดังนั้นแล้วราชโองการก็อาจจะอยู่ที่จวนอ๋องจิ่นอิงจริง คิดถึงตรงนี้เสวียหลีก็อดหงุดหงิดไม่ได้ เมื่อเขารู้แล้วว่าราชโองการอยู่ที่ใด ขั้นตอนต่อไปก็ย่อมเป็นการไปช่วงชิงมาไว้ในมือตน แต่จวนอ๋องจิ่นอิงเป็นสถานที่เช่นไร ใครจะไม่รู้เล่า มันมิใช่ที่ที่ใครนึกอยากจะเข้าก็เข้าไปได้โดยง่าย สายสืบยังกล่าวอีกว่า เมื่อครู่ตอนจิ่นอิงอ๋องเฟยเข้าไปเยี่ยมองค์ชาย13นางได้นำขนมพระราชทานจากองค์ไทเฮาเข้าไปด้วย คำพูดของสายสืบทำให้เสวียหลีสะกิดใจขึ้นทันใด นี่จะใช่วิธีการปกปิดซ่อนเร้นหรือไม่ แท้จริงแล้วเจียงหร่วนนัดกับเซวียนเพ่ยเพื่อมารับราชโองการของฮ่องเต้นำไปเก็บไว้ที่จวนอ๋อง แต่คนเจ้าเล่ห์อย่างนางกังวลว่าใครจะมารู้เห็นเข้า จึงแสร้งทำเป็นไปเยี่ยมไทเฮาก่อน และนำขนมของไทเฮาถือติดมือไปด้วย เพื่อหาข้ออ้างเข้าเยี่ยมเซวียนเพ่ยและฮ่องเต้ ไตร่ตรองครู่หนึ่งเสวียหลีก็ส่ายหน้า จะเป็นไปได้อย่างไร หากจะให้คนมาเอาราชโองการจริง ก็ไม่ควรจะเป็นเจียงหร่วนที่มาลำพัง นางเป็นเพียงสตรีอ่อนแอ คงไม่กล้าทำการใหญ่ถึงเพียงนี้หรอก แต่ถ้าหากนางกล้า เสวียหลีหลุบสายตาลง ตกอยู่ในภวังค์ความคิดของตนเอง ครุ่นคิดอยู่นานนัก ในที่สุดก็ตัดสินใจ หันไปกล่าวกับองครักษ์ข้างกาย ส่งจดหมายไปให้ตันเจิน บอกว่าตอนนี้มีโอกาสหนึ่งอยู่ตรงหน้า เจียงหรวนเข้าวัง และกำลังจะเดินทางกลับ หากต้องการแก้แค้นนาง ต้องรีบจับตัวเจียงหรวนเอาไว้ให้ได้ ก่อนที่รถม้าจะกลับถึงจวนอ๋อง องครักษ์รับคำสั่งแล้วจากไป เสวียหลียังคงยืนเอาสองมือไพล่หลัง ผ่านไปครู่หนึ่งก็เผยรอยยิ้มเย็นชาออกมา ถึงแม้เขาไม่อาจบุ่มบ่ามลงมือเองได้ แต่ก็ยังมีมือเท้ารอรับใช้อยู่นี่นา บนรถม้าขณะกลับจวน เหลียนเชี่ยวกับเล่าจู นั่งอยู่ทางขวาของเจียงหรวน ส่วนเทียนจูนั่งอยู่ทางซ้าย รถม้าขับเคลื่อนไปอย่างเชื่องช้า ตลอดทางไม่มีสิ่งใดผิดสังเกต ขณะที่เล่าจูกับเหลียนเชี่ยวกำลังคุยเล่นกันในรถม้านั่นเอง ก็พลันบังเกิดเสียงเอะอะจากด้านนอก เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ น้ำเสียงนั้นฟังดูแตกตื่นลนลาน จนคนในรถหันไปมองสบตากัน เทียนจูเอ่ยขึ้นว่า ฮูหยินน้อย คนขับตะโกนว่ามีศพคนผู้หนึ่งนอนขวางทางรถของพวกเราอยู่ จบคำของเทียนจู รถม้าพลันสั่นไหวรุนแรง โลจูร้องเสียงสูงด้วยความตกใจ แล้วรีบแหวกม่านหน้าต่างออก กวาดสายตามองเหตุการณ์ด้านนอก ภาพที่เห็นก็คือ ฝูงชนมากมายกำลังวิ่งผ่านไปทั่ว คล้ายมีจลาจลเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ท่ามกลางชาวบ้านนั้นมีกลุ่มคนที่น่ากลัวปะปนอยู่ คนเหล่านั้นแต่งตัวไม่ต่างจากชาวบ้านทั่วไป แต่ในมือถือมีดเล่มใหญ่ พบเห็นใครขวางหน้าก็ตรงเข้าฟาดฟันห้ำหั่นอย่างบ้าเลือด ด้านนอกจึงมีทั้งเสียงร้องโหยหวน ปะปนไปกับเสียงตะโกนอื้ออึง บนพื้นมีร่างของผู้คนล้มตายบาดเจ็บกันระเนระนาด คราบโลหิตเจิ่งนอง เห็นแล้วน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก แย่แล้ว คุณหนู โลจูตะโกนขึ้นอย่างหวาดผวา ด้านนอกมีกลุ่มคนบ้าคลั่ง เอามีดวิ่งไล่ฆ่าฟันชาวบ้านไปทั่วเลยเจ้าค่ะ ฝูงชนแยกย้ายกันหนีตาย ราวกับผึ้งแตกรวง เสียงใบมีดแทรกลงในเนื้อ ปะปนกับเสียงกรีดร้องโหยหวน ฟังแล้วเขย่าวขวัญยิ่งนัก ทำเอาคนที่ใจกล้าที่สุดอย่างเทียนจูถึงกับใจสั่น เจียงหรวนขมวดคิ้ว เทียนจูรีบชักกระบี่ออกมาป้องกัน อยู่ด้านหน้านายหญิงของตน เหลียนเชี่ยวส่งเสียงเร่งคนขับรถม้า คนขับ เจ้ารีบหักรถ หลบออกไปทางด้านข้าง อย่าตรงไปทางนั้น หากจะลงจากรถในตอนนี้ ย่อมมิใช่เรื่องฉลาด พวกนางไม่รู้ว่าคนร้ายที่ปะปนอยู่ในฝูงชนนั้น มีจำนวนเท่าใด นั่งรวมตัวกันบนรถน่าจะปลอดภัยกว่า เหลียนเชี่ยวรู้สึกหงุดหงิดตนเองเล็กน้อย เหตุใดก่อนออกเดินทางในวันนี้ นางถึงไม่รู้จักเตือนคุณหนู ให้พาองครักษ์มามากกว่านี้เสียหน่อย ยามนี้มีเพียงเทียนจู่คนเดียว คงไม่พอรับมือ ขณะกำลังคิดอยู่ ทันใดนั้นก็รู้สึกว่ารถม้าสั่นไหวอีกครั้ง โลหิตสายหนึ่งสาดกระเซ็นถูกผ้าคลุมรถ รถม้าเหมือนถูกกระแทกอย่างรุนแรง ม้าสองตัวด้านหน้าเริ่มออกอาการคลุ้มคลั่ง พลขับ พลขับ เหลียนเชี่ยวได้แต่กอดคุณหนูของตนไว้ ปกป้องไม่ให้ร่างบอบบางของคุณหนูกระแทกกับรถม้า นางพยายามตะโกนสุดแรงเกิด แต่ก็ไร้ซุ้มเสียงใดๆตอบกลับ เหลียนเชี่ยวจึงแหวกม่านออก ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ใจเย็นวาบโดยพลัน ดาบรูปจันเสี้ยวเล่มหนึ่งเสียบทะลุอกของพลขับ พลขับสิ้นใจอยู่บนหลังม้า แผ่นหลังของม้าก็มีกริชเล่มเล็กปักอยู่หลายเล่ม ม้าทั้งสองตัวทั้งตกใจและบาดเจ็บ จนควบคุมสติไว้ไม่อยู่ วิ่งพ่านไปทั่ว เทียนจู่ตั้งท่าหมายจะปกป้องเจียงหร่วนด้วยชีวิต ทันใดนั้นรถม้าก็วิ่งไปชนเข้ากับบางอย่าง ม้ากู่ร้องเสียงยาว ตัวรถสะบัดอย่างแรงไปทางด้านหน้า พริบตาก็บิดและหักกลางทันที โล่จูร้องเสียงสูง นางนั่งอยู่ด้านนอกสุด จึงถูกสะบัดออกนอกรถม้าก่อนใคร ส่วนเจียงหร่วน เทียนจูและเหลียนเชี่ยวนั้น ถูกแรงสะบัดของรถชนเข้ากับผนังรถจนมึนงงตาลายชั่วครู่
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ